สวัสดีครับสมาชิก PVC Gas ทุกท่านครับมาเจอผมเลยครับในช่องบาโจ9193 DIY PVC Gas นะครับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นรุ่นที่ 3 ครับในรุ่นเดียวครับแต่แปลงเป็น 3 รุ่นนะครับรุ่นนี้ FC สนใจมากที่สุดนะครับ เพราะว่าจะเป็นรุ่น Sniper แล้วนะครับชุดแต่งจะไม่เหมือนกันนะครับพี่ครับโดยใช้โครงเคล้าเดิม จากสายเป้สายล่านะครับพี่ครับลำกล้องจะยาวขึ้นนะครับ พานท้ายจะยาวขึ้นนะครับพานท้ายนะครับถ้าเป็นสายเป้สายล่านะครับพานท้ายมันจะสั้นนะครับถ้าเทียบกันนะครับ เทียบไปดูนะครับ พานท้ายมันจะสั้นนะครับ แต่พอเป็น Sniper ครับพานท้ายมันจะยาวนะครับแล้วก็ลำจะยาวเพราะว่าตัวสายเป้สายล่าครับลำมันสั้นนิดเดียวนะครับพี่ครับมันอยู่ที่45เซนแต่พอนี้ครับพอเป็นรุ่นของมันตรงรุ่นของมันคือ Sniper ครับ ความยาวลำกล้องมันก็จะอยู่ที่70เซนสำหรับลูกแก้ว16มิลนะครับพี่ครับผมมีเฉพาะ16มิลครับ8มิลไม่มีนะครับพี่ครับตามนี้นะครับเดี๋ยวผมจะใส่อุปกรณ์เสริมให้ครบนะครับตัวนี้จะมีพิเศษคือมี รางเพื่อใส่ขาทรายด้วยครับพี่ครับ scope นะครับตัวนี้เหมาะกับ scope ครับแต่ผมไม่มี scope ผมมีแต่ red dot scope ผมจะใช้ red dot scope นะครับเพื่อจะมาใส่นะครับในการ test ในครั้งนี้นะครับ เราใส่ของแบตเหมือนเดิมครับของแบตเพื่อจะใช้เลเซอร์นะครับพี่ครับความยาวลำกล้องตามนี้นะครับกันสะบัดเหมือนเดิมนะครับสำหรับ12มิล เดี๋ยวผมจะ test ระยะไกลให้ดูนะครับระยะไกลผมจะ test วันนี้ก็คือ49กับ59ครับผมจะ test ให้ดู ตัวนี้ครับระยะการหวังผลของมันอยู่ที่69บวกลบนะครับสำหรับตัว M4 Sniper สายเพศสายล่าตัวนี้นะครับพี่ครับระยะการหวังผลอยู่ที่69บวกลบครับอยู่ที่กล้องที่เราจะใช้ครับ แล้วก็ยิงไกลก็อยู่ที่109นะครับพี่ตามนี้นะครับ เดี๋ยวผม จะใส่ Red Dot Scope นะครับผมไม่มี scope นะครับมันเหมาะกับระยะที่49 59 69 ขึ้นไปครับ แต่ <coughs> ผมมันไม่มี red dot ผมไม่มี scope นะครับผมใช้ red dot scope เลยมันไม่เหมาะที่จะยิงระยะไกลเพราะว่า red dot scope ครับมันไม่มีระยะซูมนะครับเพื่อนพี่ครับเลยมันมองไม่เห็นเป้าได้ชัดเจนนะครับผมจะใช้เป้าวันนี้นะครับไม่ใช่เป้าขวดนะครับ เพราะว่าถ้าใช้ระยะที่49กับ59ครับมันระยะไกลแล้วครับ ถ้าใช้ขวดครับจุดแดงใน red dot ครับมันจะไปบังเป้าหมายทำให้ผมไม่เห็นเป้านะครับผมเลยต้องใช้กระดาษ A4 มาทำเป้านะครับผมมาขีดวงเอาเองครับเพราะตัวนี้กระดาษ A4 วงอย่างนี้ครับระยะไกลมันจะมองเห็นเป้าชัดเจนครับแต่ถ้าเป็นขวดนะครับมันมองไม่เห็นเป้านะครับเพราะว่ายิ่งไกลครับเป้าต้องชัดเจนครับถ้าเรามีกล้อง scope ครับไม่มีปัญหาเราจะใช้เป้าอะไรก็ได้แต่เมื่อเป็น red dot scope พวกนี้ครับ มันระยะซูมไม่มีมันเลยต้องใช้เป้าใหญ่ๆอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมจะติดอุปกรณ์เสริมแล้วก็ไปดูกันผม test เป้านะครับ โอเคนะครับอุปกรณ์เสริมก็ตามรูปเลยนะครับก็มีขาทรายเอลิสนะครับแล้วก็กลัวกล่องแบตนะครับกล่องแบตพร้อมเลเซอร์ไฟฉายนะครับตัวนี้ก็จะเป็น Red Dot Scope นะครับไม่สามารถจะ ดึงระยะซูมได้นะครับพี่ครับก็จะมีแค่จุดแดงจุดเขียวแล้วแต่เราจะเลือกเอานะครับแล้วก็จะให้ ลดแสงเพิ่มแสงก็ได้ก็อยู่ในที่การเราไปปรับตั้งตรงนั้นนะครับเพื่อนครับเดี๋ยวผมจะ test ให้ดูนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะ test ตั้ง scope red dot ผมจะตั้งใหม่นะครับเพื่อนครับเพราะต้องยิงระยะไกลต้องตั้งใหม่อีกทีนะครับเพื่อนครับ ตามนี้นะครับชุดแต่งเห็นไหมครับ ตามนี้นะครับพอใส่อย่างนี้แล้วครับเป็นไงครับทรง sniper สวยไหมครับ มันจะสวยกว่าน้อยกว่าหรือว่าดีกว่ากับตัวที่เป็น ทรงที่เป็น ตัวสายเป้สายล่าแบบลำกล้องสั้นอย่างนู้นนะครับถ้าเปรียบเทียบกันเพื่อนๆสมาชิกชอบแบบไหนครับแต่ FC ชอบแบบนี้มากกว่านะครับเดี๋ยวผมจะจัดให้นะครับเดี๋ยวค่อยรอคลิปหน้าด้วยกันนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ดูผม test ก่อนแล้วกันนะครับ โอเคนะครับพี่น้องครับเมื่อกี้ผมซ้อมเป้าไปแล้วนะครับผมไปซ้อมอยู่ที่ระยะที่ 45 9นะครับตรงนี้ครับ ระยะกึ่งกลางของระหว่าง49 กับ 59 นะครับผมซ้อมในระยะที่ 45 9 นะครับ เพื่อผมในระยะที่ 49 กับ 59 ผมไม่ต้องไปซ้อมอีกครับผมจะ test เอาจริงเลยนะครับเมื่อกี้ก็ test ไปหลายนัดนะครับกว่าที่จะลง กว่าที่ว่าผมจะจูน red dot ได้ครับพี่ครับก็โอเคตอนนี้ได้แล้วครับเดี๋ยวผมจะยิงเป้าให้ดูครับอย่างละ1นัดนะครับ49 1นัดนะครับแล้วก็59อีก1นัดนะครับอย่างละนัดแล้วค่อยไปดูเป้านะครับว่าแต่ละเป้านะครับยิง 49 เสร็จปุ๊บครับผมจะพาไปดูเป้านะครับว่าระยะที่ 49 อยู่ไกลขนาดไหนนะครับก้าวตรงไหนหลังจากนั้นผมจะเลื่อนไปที่ 59 นะครับพอยิงเสร็จปุ๊บครับก็จะไปดูเป้าที่ระยะที่ 59 เหมือนกันครับ ไปดูนะครับ ใส่ลูกนะครับใส่ลูกก่อนนะครับ12 มิลนะครับพี่ครับใส่ลูกแล้วก็จีบแก๊ส3ครั้งครับ1 2 3มาดูครับ49นะครับ ในระยะที่49นะครับว่าผมจะยิงโดนกลางเป้าหรือเปล่าเป็นเป้ากระดาษ A4 มาตรฐานนะครับพี่ครับมาดูครับนัดแรกครับจะเข้าเป้าเข้าจุดตรงไหนระยะที่49มาดูครับ โอเคนะครับเข้าเป้าแต่ไม่รู้ตรงไหนครับผมมองไม่เห็นนะครับระยะที่49ครับ ไปดูเป้าครับ โอเคครับมาดูระยะที่49นะครับเมื่อกี้เพื่อนๆสมาชิกคงจะมองเห็นแล้วครับ เข้าไปครับตรงนี้นะครับวงกลมตรงนี้พอดีนะครับ ผมจะเล็งตรงเป้านะครับเมื่อกี้ผมจะเล็งตรง จุดตรงกลางเลยนะครับ แล้วมันก็ตกตรงนี้นะครับก็โอเคนะครับระยะที่40หลาถือว่าแม่นอยู่นะครับมาดูครับ40หลามันอยู่ตรงไหนนะครับ50หลาครับจะอยู่ตรงนู้นนะครับเลยกอนั้นไปหน่อยครับอีก10ผมจะนับไปอีก19ครับเดี๋ยวก็ดูอีกครั้งหนึ่งมาดู49นะครับ49จะอยู่ตรงนี้ครับปากทางผมจะเข้าพอดีครับเข้าสวนพอดีนะครับ อยู่ตรงนี้ครับ ตรงที่เป็นขวดน้ำนะครับขวดน้ำโพลิสเห็นไหมครับผมปักไว้นั่นคือระยะที่39นะครับที่ผมเทสในครั้งคลิปก่อนๆครับและมอไซค์ก็ศาลาตรงนู้นครับนี่คือระยะที่49นะครับต่อไปมาดูครับระยะที่59มันจะแม่นไหมครับ ต่อไปครับระยะที่59นะครับมาดูครับ เมื่อกี้49ไปแล้วครับ ต่อไป59นะครับ ดู59ครับมันจะแม่นหรือเปล่านะครับ ในระยะที่59นะครับ59ผมจะยิงเปื่อไปนิดนึงครับเปื่อขึ้นบนนิดนึงนะครับพี่ครับ มาดูครับ59นะครับ โอเคนะครับไม่รู้เข้าเป้าตรงไหนครับมองไม่เห็นนะครับเดี๋ยวไปดูเป้าครับ โอเคนะครับมาดูเป้ากันนะครับเป้านะครับในระยะที่50หลาครับเพื่อนๆสมาชิกคงจะมองเห็นแล้วครับไอ้นี่คือ40หลาครับ50หลาครับผมเมื่อกี้ผมเล็งเปื่อด้านบนไปหน่อยนะครับจุดไปหน่อยครับในระยะที่49ผมจะเล็งตรงวงกลมพอดีครับพอ50หลาครับผมจะเล็งมาประมาณนี้นะครับเพื่อนๆครับแต่ผม ไอ้จุดสีแดงครับจุดแดงในเรดดอทครับมันจะมองไม่เห็นนะครับเพราะว่ามันจะบังเป้าพอดีครับผมเลยเผื่อไปนิดนึงนะครับพี่ครับ เลยก็เข้ามันมาตกตรงนี้ครับพี่ครับเห็นไหมครับ มันตกข้างล่างมาลงล่างเป้านิดนึงแต่ว่าโอเคครับระยะห่างจากเป้าครับจาก40หลากับ50หลาครับอยู่ที่ประมาณนิ้วครึ่งนะครับพี่ครับความยาวอยู่ที่นิ้วครึ่งก็ประมาณ4เซนนะครับประมาณ4เซนนะครับ เดี๋ยวผมนะครับถ้ามันมีกล้อง scope นะครับกล้อง scope มันจะมีระยะซูมได้ครับเราจะสามารถจะยิงได้ชัดเจนมากกว่าแต่พอเป็น red dot ครับมันจะมองเป้าไม่ชัดเจนนะครับพี่ครับ เดี๋ยวมาดูครับว่า50หลาอยู่ตรงไหนครับ นี่คือเป้าที่อยู่50หลาครับมองไปครับ40หลาจะอยู่ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับตรง สูต้นยางต้นนั้นครับใกล้ๆกันนะครับแล้วก็เป็น30หลาแล้วก็มอไซค์ตรงนู้นครับตรงศาลาครับ50หลาถือว่าไกลแล้วนะครับพี่ครับ40หลาก็ไกลครับแต่เราต้องอยู่อาศัยกับการฝึกซ้อมนะครับแนะนำครับระยะไกลนี้ครับ red dot ไม่แนะนำครับให้ใช้กล้อง scope จะดีที่สุดนะครับ ครับผมเป็นไงบ้างครับระยะที่49กับ59ครับ test ให้ดูแล้วนะครับผมบอกแล้วว่าลำกล้องนะครับลำกล้องยิ่งยาวครับพี่ครับระยะ ลำกล้องยาวครับมันเหมาะกับระยะที่ไกลๆนะครับพี่ครับไม่ใช่ว่าเราเอาลำกล้องสั้นแล้ว ไปใช้กับ เป้าที่อยู่ระยะไกลมันก็ไม่ถูกต้องครับเพราะว่าผมเคยอธิบายหลายๆครั้งแล้วว่าถ้าเป็นเป้าที่อยู่ระยะไกลนะครับพี่ครับเราต้องใช้ลำกล้องยาวถ้าอยู่ระยะ เป้าใกล้ๆครับเราจะใช้สั้นก็ได้ยาวก็ได้แล้วแต่นะครับอยู่ที่การลักษณะของชิ้นงานและก็ ตัว PVC gas ที่เราออกแบบนะครับแต่ผมแนะนำหลายครั้งว่า ตัวที่ผมถ้าเป็นสายเป้สายล่าแบบตัวสั้นนะครับใช้ระยะที่49ถือว่าไกลแล้วครับ49ลงมาก็โอเคแล้วนะครับแต่ความแม่นยำอย่างนั้นไปครับเลยอย่างนั้นไปมันก็ไม่ค่อยแม่นยำเพราะว่าลูกมันจะเหินจะปลิวนะครับเพราะว่าลำกล้องสั้นมันไม่เหมาะกับระยะไกลครับลำกล้อง ยาวเท่านั้นครับถึงจะเหมาะระยะไกลนะครับก็เป็นไงครับวันนี้เป้าให้ดูแล้วเมื่อกี้ชัดๆนะครับ40หลาตรงนี้นะครับ50หลาด้านล่างนิดเดียวนิดเดียวนะครับคือปัญหาของผมก็คือผมไม่มีกล้อง scope เท่านั้นเองครับพี่ครับถ้ามีกล้อง scope นะครับ มันจะแม่นยำระยะซูมครับมันจะชัดเจนนะครับระยะซูมมันจะชัดเจนมันจะเห็นเป้าได้ชัดเจนกว่าพอมาใช้ scope red dot ครับ scope red dot มันมีแต่ จุดแดงจุดเขียวครับแล้วแต่เราจะปรับว่าเอาจะเอาสีเขียวหรือสีแดงหรือว่าแล้วทีนี้จะปรับให้มันสว่างจ้าหรือว่ารีก็แล้วแต่ครับ และทีนี้ระยะซูมความซูมครับกล้อง scope นะครับ scope red dot scope มันไม่มี ระยะซูมครับมันซูมไม่ได้ขยายเป้าหมายไม่ได้ครับเลยมองเป้าหมายมันมองไม่เห็นชัดเจนเพราะว่าเป้าหมายมันอยู่ไกลครับถ้าอยู่ใกล้ๆครับโอเคนะครับสำหรับตัว red dot scope red dot scope นะครับ แต่ผมแนะนำครับเมื่อกี้ครับมันไม่ถูกหลักนะครับผมก็พูดไปแล้วเมื่อกี้ว่าถ้าระยะที่49ครับกับ59ครับ red dot scope red dot พวกนี้ใช้ไม่ได้ครับความแม่นยำมันจะน้อยลงครับเราต้องใช้ scope มันจะดีที่สุดเพราะว่ายิ่งไกลครับ เป้ามันจะเล็กลงครับเราเห็นไม่ชัดเจนนะครับพอมี scope ปุ๊บขยายซูมมากขึ้นครับเราจะเห็นเป้าชัดเจนแล้วก็จะแม่นยำขึ้นนะครับพี่ครับส่วนกล่องแบตครับกล่องแบตไฟฉายนะครับแล้วก็ตัวเลเซอร์พวกนี้ครับเลเซอร์อย่างนี้ครับ ก็ใช้ได้เหมือนกันครับเมื่อกี้ผมเลเซอร์ผมก็ใช้แล้วครับระยะนะครับ ผมเลเซอร์ครับ ผมก็ใช้ไปเมื่อกี้ระยะที่20หลาครับเลเซอร์ก็ถือโอเคครับแต่ว่าเราต้องเผื่อนิดนึงนะครับยิงเผื่อเอานะครับก็อยู่ที่ความชำนาญของแต่ละท่านนะครับว่าจะใช้แบบไหนนะครับก็ตามนี้นะครับสำหรับตัว สายเป้สายล่าที่เป็นตัว sniper นะครับสวยงามจริงๆครับพี่ครับผมนะครับตัวนี้พอลำกล้องมันเข้า match กับของมันครับดีระยะ70 เซนนะครับความแม่นยำก็จะสูงขึ้นในระยะไกลๆนะครับพี่ครับเราคุมลูกง่ายนะครับเทคนิคในการยิงระยะไกลครับผมเคยทำคลิปไปหลายๆครั้งแล้วครับไก magneto ครับมันก็เหมือนกับอะไรครับมันก็เหมือนกับไกของจริงนี่แหละครับมันจะมีระยะฟรีนะครับแล้วก็ในระยะเหนี่ยวไกครับถ้าเราปักอย่างนี้เลยครับความแม่นยำมันจะไม่มีเพราะเราใช้นิ้ว กระตุกนิ้วครับทำให้ PVC gas ของเราครับสะเทือนกระดกได้ครับทำให้มันพลาดเป้าหมายครับ เราต้องมีระยะฟรีครับผมให้ดูระยะฟรีครับเห็นไหมครับฟรีอย่างนี้ครับเห็นไหมครับอย่างก็ไปก่อนนะครับก่อนจะกดนะครับฟรีก็ไปอย่างนี้ครับแล้วพอเราจะลั่นไกก็กึบเดียวครับมันจะ ปืนมันจะนิ่งขึ้นเราก็คุมPVC gas มันจะนิ่งขึ้นนะครับถ้าเราไปกระตุกกระตุกครับรับรองว่า มันไม่นิ่งนะครับ ดูอีกครั้งครับระยะฟรีของมันก็เหมือนกับของจริงครับ ฟรีนะครับแล้วก็กดปั๊บนะครับเห็นไหมมันจะมีสองจังหวะนะครับระยะฟรีแล้วก็ระยะลั่นไกลครับเราก็เอาไปปรับใช้ได้จากของจริงมาใช้กับ ของ PVC gas ได้ครับก็ใช้ได้เหมือนกันหมดทุกอย่างครับทั้ง PVC PCP ก็ไกลข้อเหมือนกันครับไม่มี2ชั้นเหมือนกันครับระยะหน่วงครับระยะลั่นไกลครับ ตามนี้ครับเห็นไหมครับสวยงามคลิปนี้เพื่อพี่ชอบครับ10ไลค์เหมือนเดิมครับท่านใดที่ดูคลิปผมแล้วยังไม่กด Subscribe ก็กด Subscribe กดกระดิ่งติ้งๆเลยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปวิดีโอครับคลิปวิดีโอผมครับผมไม่ส่งเสริมใช้ความรุนแรงและทำผิดกฎหมายครับเพื่อสันทนาการนะครับไว้ซ้อมเป้าอยู่ที่บ้านครับไว้เฝ้าสวนเฝ้าไร่เฝ้านาครับที่ ไล่หมาไล่แมวไล่หมูไล่หมาไล่แมวนะครับที่ไล่นกที่จะมาทำร้ายปศุสัตว์ของเรานะครับในการเพาะปลูกเท่านั้นนะครับไม่ส่งเสริมให้ไปใช้ก่ออาชญากรรมนะครับเพราะจะเป็นคดีความนะครับเสียเงินเสียทองเสียเวลาเสียอนาคตหลายๆอย่างครับพี่ครับผมแนะนำผมเตือนทุกครั้งเลยนะครับพี่ครับ FC นะครับสนใจกันเยอะตัวนี้ครับวิธีทำยังไง เดี๋ยวผมจะ ทิ้งข้อความไว้ให้ตรงนี้ครับเพราะว่าในไลน์ครับช่วงนี้ไลน์นะครับไลน์ผมมันมีปัญหานะครับไลน์เพื่อนสมาชิกทักมาครับผมเห็นทักได้เฉพาะที่มันแจ้งข้อความมาแต่พอเข้าไปในกลุ่มไลน์ครับข้อความมันจะไม่ขึ้นจะไม่มองเห็นนะครับใครมีวิธีแก้ก็แนะนำมาด้วยแล้วกันครับผมแก้จนแก้ไม่ได้แล้วครับเพราะไลน์มันตัวนี้มันยังใช้ไม่ได้เลยครับก็ทักตาม Facebook มาแล้วกันครับบาโจพิสิทธิ์ครับทักมานะครับเพื่อนเป็นเพื่อนมานะครับกดติดตามนะครับแล้วก็ ทักมาในข้อความแชทแล้วกันนะครับห้องแชทเดี๋ยวผมจะ คุย ท่านจะปรึกษาข้อปัญหาตรงไหนครับผมจะมีคำตอบให้คำปรึกษาเกี่ยวกับงาน DIY Pvcgas นะครับยินดีให้คำปรึกษาทุกอย่างครับผมไม่มีกักนะครับพี่ครับก็ขอบคุณนะครับที่ท่านที่ติดตามนะครับคลิปหน้ามีอะไรเดี๋ยวผมจะมาฝากอีกเหมือนเดิมครับ มันจะมีนะครับตัวกระบองไล่นกกระบอกไล่นกครับมันจะมี ตัวนี้ เป็นต้นแบบครับต่อไปจะมีแบบที่2กับแบบที่3ครับมันจะมีคนละแบบไปดีครับชุดรังเพลิงวันนี้คนละอย่างกันเดี๋ยวผมจะทำให้ดูครับแล้วก็ระบบวาล์วเดียวครับจะมีอยู่2รุ่นนะครับระบบวาล์วเดียวผมออกแบบไว้แล้วเดี๋ยวจะเริ่มตามไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวผมจะมาลงคลิปให้กับเพื่อนๆสมาชิกครับติดตามคลิปหน้าด้วยแล้วกันครับผมสวัสดีครับ